ค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยวันนี้พี่นุ้ยอยู่กับเจ้านาวาร่านะคะทั้ง4คันเลยเดี๋ยวพี่นุ้ยพาชมเลยตั้งแต่คันแรก4คันเลยเดี๋ยวพี่นุ้ยพาชมเลยตั้งแต่คันแรก นะคะ Cab SL ค่ะ SL มาด้วยราคา 649,000 บาทที่เราคุ้นเคยกันนะคะแต่คันนี้ก็คือไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเอาแต่พอดีพอดีนะคะเดิมๆมาด้วยกระจังหน้าสีดำด้านของตัว SL แล้วก็เปลี่ยนแค่แม็กยาง ปัดให้เป็นสีดำ เพื่อตัดกับรถสีขาว ให้ดูเด่นขึ้นเลยนะคะ ส่วนตัว SL กระจกก็จะเป็น พับมือนะคะ พับด้วยมือที่คุณลูกค้าถามมาก้านมือเปิดเป็นสีดำ ภายในยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะน้องขอมาแค่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่บันไดเพิ่มแล้วก็ติดด้วยตัวสติกเกอร์ รอบคัน ขึ้นมาให้มีลวดลายนิดนึงนะคะด้านท้ายมาด้วยกันชนท้ายของนาวาร่า ในรุ่นของ SL ที่ไม่ต้องเยอะ กำลังดีก็แบบนี้เลยค่ะคันแรกคันนี้ เป็นของน้องรันนะคะ เดี๋ยวพามาชมคันที่2กันเลยค่ะแล้วก็3 4ในรุ่นของตัว Cab E ว่าเดิมๆ ดูเรียบหรูเป็นยังไงกับตัวที่แต่งเป็นยังไง ความแตกต่างของ SL กับตัว E นะคะถ้าเรามองจากด้านหน้าจะเห็นว่ากระจังหน้า SL เป็นสีดำด้านแต่ตัว E กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ 689,000 บาท มาพร้อมกับตัวโลโก้นิสสันจากโรงงานเลย ก็ดูดีดูเรียบหรูดูดีไปอีกแบบและที่สำคัญ ตัว E นะคะเราจะได้แม็กยางจากโรงงานยางดันลอปแม็กขอบ17จากโรงงานซึ่งถือว่าเป็นแม็กยางที่ ดูยังไงก็ดูดีไม่ต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดิมๆประหยัดน้ำมันที่สุดความแตกต่างของ SLE กับตัว E คือฝาครอบกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว LED นะคะ พับไฟฟ้าได้เนี่ยแหละค่ะคือความแตกต่างก้านมือเปิดเป็นโครเมียม แตกต่างจากตัว SL ค่ะ กด นะคะ เป็นกุญแจคีย์เลสกดปุ่มคลายล็อกปลดล็อกได้คันนี้เราติดบันไดเพิ่มขึ้นนะคะใส่บันได เพิ่มขึ้น พยายามให้ดูว่ารถเดิมๆของตัว E ก็ดูดี ดูเรียบหรูดูดีไปอีกหนึ่งแบบ ส่วนคันที่ 3 เดี๋ยวเราไปชมกันว่า ก็เป็นรุ่น E แต่ทำไมถึงแตกต่างจากตัว ด้านซ้ายคันที่ 2 คันที่ 2 คันนี้เป็นของน้องสายยนนะคะ คันที่ 3 นี้เป็นของน้องไพวันค่ะ น้องบอกว่าผมเอาตัว E กระจังหน้าโครเมียม แต่ผมขอ แปะกระจังหน้าสีดำด้านเพื่อต้องการตัวหนังสือให้ดูดุดันขึ้นนะคะ จะบอกได้เลยว่าด้านหน้าดูแทบไม่ออกเลยว่ากระจังหน้าด้านหน้าระหว่าง SL กับตัว E ถ้าเราติดเพิ่มเข้าไปแล้ว ดูจริงๆดูไม่ออกค่ะ เพราะไฟหน้าด้านหน้าก็เหมือนกันไฟหน้าไฮโดรเจน คันนี้ติดด้วยสติกเกอร์แปะเต็มแผ่นที่ฝากระโปรงหน้า ตัดด้วยขอบค่ะ ด้านข้าง ไฟตัดหมอก LED นะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์ สีแดงมาพร้อมกับสติกเกอร์ สีแดงตรงกันชนหน้า คันที่ 3 นี้ของน้องไพวันค่ะ คันนี้เป็นรุ่น E คันที่ 3 แต่เราก็เปลี่ยนแม็กยางค่ะ คันนี้น้องระบุมาเลยผมต้องการ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 ใบพัดสีแดงนะคะ แต่คิ้วล้อผมขอคิ้วอันเล็กก็พอครับ เป็นโปร 4X ตัดด้วยสติกเกอร์นะคะ ที่ฝาครอบให้ บันไดข้าง เราก็ติดให้ นะคะ มาพร้อมกับตัดด้วยสติกเกอร์ รถแต่ละคันที่พี่นุ้ยพยายามบอกว่าเราใส่ใจในรายละเอียดนะคะ เบ้ากันรอยประตูทุกคัน เราจะให้นะคะ แล้วก็คันนี้น้องบอกว่าผมขอ ราวหลังคาครับ ผมอยากเท่ เราก็ใส่ราวหลังคาเพิ่มเข้าให้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ผมขอโทนสีขาวสาดโคนแต่ขอตัวหนังสือสีแดงนิดนึง อยู่ที่คุณลูกค้าค่ะ ระบุมาเลย เราก็แต่งให้ตามสไตล์ ด้านท้ายผมขอเป็น Black Edition นะคะ สีแดงตัดด้วยนาวาร่านะคะ ขอบแดง แล้วก็ ที่พี่นุ้ยจะให้เห็นเลยว่ามันเป็นตัว E จริงๆ ไม่ใช่เอา SL มาแต่ง ตัว E ก็แต่งได้ค่ะ มาพร้อมกับกล้อง มองหลัง จากโรงงาน โลโก้ Pro 4X และที่สำคัญกันชนท้าย 2 ระดับจากโรงงานนี่คือตัว E ของแท้แน่นอนนะคะ E SL ต่างกันที่กันชน E คันที่ 3 แล้วก็เดี๋ยวพี่นุ้ยพา มาชมคันที่ 4 กันต่อค่ะ เบาะหนังภายในเราก็เปลี่ยนให้ระบุมาได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้คันที่ 4 ของน้องบอยค่ะ น้องบอยบอกว่าผมก็ต้องการเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ แปะให้ผมหน่อย ผมอยากได้ลุยๆดุดัน ทางน้องบอยเข้ามาชมนะคะ น้องไพวันน้องบอย นะคะ จากนครศรีธรรมราชค่ะอำเภอทุ่งสง ทักทายกันเข้ามา แต่ถ้าหน้าผมไม่ตัดนะคะ ผมไม่ตัดตรงไฟตัดหมอกผมขอโชว์ และก็ที่สำคัญน้องบอกมาว่าผมอยากได้หน้ายางใหญ่ๆนะพี่นุ้ยอ่ะจัดให้ค่ะ พี่นุ้ยก็จัดให้ขอบ 16 นะคะ ก็ แม็กอย่างที่บอกลาย คอบบ้า by เลนโซซูทคอบบ้า by เลนโซบอกได้เลยว่าลายนี้ จะลอกยากกว่าทุกลายนะคะ มาพร้อมกับ ยางมอนสเตอร์ ที่สำคัญพี่นุ้ยผมขอคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อใหญ่ๆ ผมต้องการแบบลุยลุยออฟโรด ก็ทรงนี้เลยค่ะ ตัดด้วยสติกเกอร์สีส้มพี่นุ้ยผมขอสติกเกอร์โทนสีส้มตัดสีส้มให้ผมหน่อย เราก็จัดให้สติกเกอร์นะคะ สีส้มตัดด้วยบันได นะคะ สีส้มสติกเกอร์ นี่คือรถของน้องบอยนะคะ น้องบอย ซึ่งบอกได้เลยว่าแข็งแรงมากๆบันได พี่นุ้ยเก็บทุกรายละเอียด และที่สำคัญน้องบอยบอก ผมอยากได้ roll bar ครับ ผมอยากได้ roll bar ผมอยากลุยอ้าวจัดค่ะ อยากลุยพี่นุ้ยก็จัดให้ค่ะ แต่งเต็มไปอีกหนึ่งคันค่ะ กับรุ่น E นะคะ E เท่ากับ 4 คันนี้เป็น SL1 E ดำ3คันแต่แต่งออกมา มีทั้งแบบแต่ง Full Option ตามสไตล์คุณลูกค้า แล้วก็เรียบๆหรูๆ เหมือนน้องสายยนต์คันนี้บอกได้เลยเป็นอีกหนึ่งคันที่เรียบหรูดูดี จะแต่งไม่แต่งเรามีทุกแบบ แล้วแต่คุณลูกค้าต้องการสนใจ รุ่นไหนแบบไหนเพียงกดโทรศัพท์นะคะ กดโทรศัพท์มาคุยกันเหมือนน้องทั้ง 4 ท่านเลยนะคะ น้องลัน น้องยนต์ แล้วก็น้องบอย แล้วก็น้องไพวันนะคะ แล้วก็พี่นุ้ยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ ทั้ง นาวาร่าทุกๆรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแคป 4 ประตู หรือจะเป็นอีโก้คาร์ ยินดีค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาเหมือนที่น้องๆโทรมาปรึกษาว่าผมต้องการโจทย์แบบนี้แบบนี้ พี่นุ้ยทำให้ผมหน่อย และเดี๋ยวพี่นุ้ยก็จะจัดการให้ตามแบบที่คุณลูกค้าต้องการนะคะแล้วก็ท้ายนี้ ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้าจากทั่วประเทศไทย บอกได้เลยว่าทั้ง 4 คันนี้ต่างอยู่กันแต่ละที่แต่ละจังหวัด แต่แค่กดโทรศัพท์มาคุยกัน เราจะได้นาวาร่าทั้ง 4 คัน 4 แบบ ที่จอด ทั้งหมดนี้นะคะ ออปชั่นจัดเต็ม บอกได้เลยว่าทุกๆคัน เงื่อนไขอยู่ที่เงื่อนไขของรายได้และอาชีพ แล้วก็เงื่อนไขการดาวน์ เราก็จะได้นาวาร่าในทุกๆรุ่นอย่างที่จอดอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ